สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนารากร ชำนาญนิล รหัสนักศึกษา หกสองหนึ่งหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์เจ็ด เอกคหกรรมศาสตร์ จะมานำเสนองานวิจัยเกี่ยวกับเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ งานวิจัยที่นำเสนอเป็นของอาทิตยาดวงอำไพ ในเรื่องข้อเสนอแนะเชิงนโยบายต่อการจัดการแรงงานข้ามชาติในเขตเศรษฐกิจพิเศษ อำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสภาพปัญหาการจัดการแรงงานข้ามชาติชาวพม่า ในอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และแนวคิดในการจัดการเชิงนโยบายแรงงานข้ามชาติชาวพม่าในอำเภอแม่สอด จังหวัดตากค่ะ วิธีการวิจัย ใช้วิธีการวิจัยเชิงคุณภาพ และทำการเก็บข้อมูลจากวิจัย จากเอกสาร จากการสัมภาษณ์ จากการสัมภาษณ์เชิงลึก และการสังเกตค่ะ ผลการวิจัยพบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในการจัดการแรงงานข้ามชาติในอำเภอแม่สอด เกิดจากปัจจัยจากพื้นที่ต้นทาง และปัจจัยจากพื้นที่ปลายทางคือ หนึ่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจ และปัจจัยทางการเมืองของเมียนมา สอง ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ และปัจจัยด้านแรงงานของพื้นที่ต้นทางของประเทศไทย ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นปัจจัยที่เอื้อต่อการเข้ามาของแรงงานข้ามชาติ เป็นเรื่องยากสำหรับเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆ ที่จะควบคุม สกัดกั้น และป้องกัน และพื้นที่ทำเลยังเอื้อต่อการตั้งโรงงานอุตสาหกรรมชายแดน ทำให้เกิดการเคลื่อนย้ายโรงงานอุตสาหกรรมจากพื้นที่ชั้นในมายังพื้นที่ชายแดน ด้านอำเภอแม่สอดจึงต้องการแรงงานเป็นจำนวนมาก ข้อเสนอแนะในการจัดการแรงงานข้ามชาติ หนึ่ง ส่งเสริมให้มีการขยายตัวทางอุตสาหกรรม โดยส่งเสริมให้มีการย้ายฐานการผลิตและการลงทุนไปยังประเทศเพื่อนบ้าน สอง ทุกภาคส่วนต้องประสานความร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาแรงงานข้ามชาติ และร่วมกันเสนอแนวทางในการบริหารจัดการแรงงานข้ามชาติ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ